Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see.
สวัสดีค่ะ เบนซ์ WonderlandBenz ค่ะ ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง WonderlandBenz ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าแบบลุคเบาๆ ในวันที่พายุเข้าแล้วก็ฝนตกหนักนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ FC แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่สบายกันไป วันนี้นะคะก็มากับสีผมใหม่ อีกแล้วจ้าทุกคนนี่เลย สีม่วง purple สีก็ม่วงจะง่วงได้ไง คลิปที่แล้วนะคะมีเพื่อนๆ FC ถามมาว่าเบนใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ สีแบบสีเทา สี gray อันใหญ่มากทุกคนดูสีสวยเด้อ เดี๋ยวเบนจะขึ้นเพจให้ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะบอกด้วยว่าใช้ของอะไรแล้วก็ยี่ห้ออะไร ราคาแบบจุกๆ เดี๋ยวเบนจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ แล้วก็ไปตอกไปตำกันนะจ๊ะ ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ขอเพิ่มความซุ่มซื่นซุ่มไหลให้กับหน้าก่อน นี่เลย มิสโซ สนใจสั่งได้นะคะ เครื่องนี้นะ เบนขายค่ะ เบนสั่งมา 6 ตัว สนใจทัก inbox มานะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ในการแต่งหน้านะจ๊ะ นี่เลย ครีมขาวค่ะทุกคน ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้แบบกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยกลบรูขุมขนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะ นี่
Yeah. Girl, you cold-blooded. Girl, you cold. Girl, you cold-blooded. Yeah, girl, you cold-blooded.
เดี๋ยววันนี้นะคะ เบนจะใช้เป็นตัว cushion ลงนะจ๊ะ
Girl, you cold-blooded.
Let it go. 얼어붙어 like whoa.
เรียบร้อยหลังจากที่ลง cushion ไปนะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกว่าบางเบาบางไหลนะ cushion ที่ใช้วันนี้นะคะของ The Face Shop ตัวนี้เลย เดี๋ยวเบนจะลงตัวนี้นะจ๊ะ เป็นแบบ ตัว blush on แต่ว่ามันเป็นครีมนะทุกคนนี่ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะลงตรงแก้ม แล้วก็ใช้ฟองน้ำแทบแทบแทบให้มันแบบแดงละเลือชมพูนิดๆนะ
Stop trying. Yeah, you got me. Let it go. 얼어붙어 like whoa. 어지러워. I see. 한여름에도 넌 겨울. Yeah, girl you cold-blooded. Yeah, girl you cold-blooded.
เบนก็จะลงแป้งฝุ่นนะจ๊ะทุกคนให้ทั่วหน้าเลยน่าจะได้ ไม่แบบ เป็นสังขยาเนาะ ลงไปก่อน โอเค มาค่ะมาเริ่มเขียนคิ้วใหม่
헷갈리기만 해 girl. I'll tell you I'm sorry if you want me back. I'll tell you stop trying. Yeah, you got me. Let it go. 얼어붙어 like whoa. 어지러워. I see. 한여름에도 넌 겨울. Yeah, girl you cold.
อลังการงานคิ้ว ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ หรือว่ารองพื้นก็ได้ เก็บมันซะหน่อยนะทุกคน จะใหญ่ไปไหน ป้ายไปอย่างเงี้ยเลยค่ะ ป้ายเก็บขอบนะคะ
Yeah. Girl, you cold.
นี่ เป็นระเบียบมาทันใด ทุกคนพักกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาต่องานตากันค่ะ
A few moments later.
ตามที่เบนได้บอกไว้นะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าลุคแบบเบาๆ เบนก็จะทาตาแบบเบาๆจ้ะ
Yeah, 너와 있을 때 I swear 제가 먼저 zero 폭설한 게 chilled 꿈에도 I wasn't aware 나만 빼고 넌 모두에게 참 친절해. 배신감이 들어 단판이 태도 머릿속을 흔들 네 ibuprofen 그만해. It's time to stop. 승부욕을 자극하는 style, yeah. 알면서도 마음이 자꾸 내게 가. 앞만 빠져버릴까. If you want me back, I'll tell you I'm sorry. If you want me back, I'll tell you stop trying. Yeah, you got me. Let it go. 얼어붙어 like whoa.
เบนจะใช้เป็นเจล liner นะคะ ในการกรีดตาวันนี้นะคะ
Girl, you cold-blooded. Yeah, girl, you cold-blooded. Yeah.
จากนั้นนะคะเบนก็จะทำ dolly eye ค่ะทุกคน
I'm like frozen 뭐야 모두 stressing gotta let it go 했어. 소개팅 dating 어플 다 깔아도 보았어. 반대가 끌린대. Opposites attract. Don't know about me and you, yeah, we fell into the cracks. Yeah, 갖고 너네 no cap. 왜 난 안 보여 what's
หนึ่ง สอง สาม ชาดา นี่เรียบร้อยทุกคนกับการแต่งหน้าเบาๆนะคะ ในวันที่ฝนตกแล้วก็พายุเข้า เป็นไงคะ แต่งหน้าเบาๆคำว่าแต่งหน้าเบาๆของกระเทยนะคะ ไม่มีอยู่จริงค่ะ นี่คือเบาๆแล้วนะจ๊ะ นี่เลย ก็จะแบบตาโตมี dolly eye นี่ อันนี้คือแต่งเบาๆนะคะทุกคน เนี่ย ถ้าสมมุติว่าหน้ากับคอเห็นไหมคะ หน้ากับคอมันลอย ให้ทุกคนเอาแปรงหัวตัดเนี่ย แตะ contour แล้วทุกคนก็มาวนอย่างนี้นะ วนบริเวณที่มันลอยอะ วนวนวน มันก็จะกลายเป็น bronzer มันก็จะทำให้หน้าเราไม่ลอย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่กราม นี่เลยกรามตรงนี้ กรามใหญ่นะคะ ใครที่กรามนะคะ กรามที่แปลว่ากรอบหน้านะคะ ไม่ใช่สันดานนะคะ นี่เลย ก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ contour นะคะ ลงไปเลยจ้ะแม่ ลงไปนี้เลย ลงไปตรงกรามเลยนะคะ แล้วก็อ้อมลงมาข้างล่าง แล้วก็ข้างนี้ต่อเลย หน้าเราก็จะเล็กเรียวลง นี่ นี่ ช่ำ มากับผมแบบสีม่วงม่วง ยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่ชินทุกคนไม่โอเคเลยเนาะสีนี้ เป็นว่าสีขาวสีบรอนซ์น่ะสวยอ่ะ มันดูสว่าง แต่สีเนี้ยมันดูแบบ อึมครึมยังไงไม่รู้ดูดิ ทุกคนอาทิตย์นี้เบนก็เลยลงคลิปช้าหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่า เบนถ่ายคลิปมาแล้ว แล้วคราวนี้ก็แบบ กำลังตัดต่ออ่ะ ตัดไปแล้วคราวนี้เหมือนกับว่า มันไม่โอเคอ่ะทุกคน มันไม่โอเค ไม่โอเคในที่นี้คือแต่งหน้าแล้วมันแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเบนก็เลยแบบ อ๋อไม่ลงดีกว่า แล้วก็ถ่ายใหม่แล้วค่อยลง เอาแบบดีๆไว้เลยอย่างเงี้ย ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ ลงช้านิดนึง สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้ Big Eye สวยๆ อย่างนี้นะจ๊ะ นี่เลย ตาแบบโตมากแม่ ใครสนใจนะ เดี๋ยวเบนจะขึ้น ขึ้นอะไรนะ ขึ้นคอนแทคเลน ตัวที่เบนใส่นะจ๊ะ เดี๋ยวเบนจะขึ้นให้ตรงนี้ แล้วตรงนี้นะจ๊ะ เบนก็จะขึ้นเป็นเพจให้ดูนะคะ เป็น ชื่อว่าร้านคลัง Big Eye ภูเก็ตนะจ๊ะ ใครอยู่ภูเก็ตนะคะ ไปตอกไปตำกันได้นะจ๊ะ Big Eye เขาสวยจริง นี่ ตาโตมาก เดี๋ยวจะขึ้นให้นะจ๊ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง WonderlandBenz ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ใครมีอะไรอยากจะถามอะไรนะคะ อยากจะสอบถามเบน อยากจะ อะไรก็ใดๆ ก็เชิญพิมพ์ได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ เบนอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็กดหัวใจให้ ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะ EP หน้าเรามาเจอกันใหม่นะ
꿈에도 I wasn't done with 나만 빼고 넌 모두에게 참 친절해. 배신감이 들어 단판이 태도 머릿속을 흔들 네 ibuprofen 그만해. It's time to stop. 승부욕을 자극하는 style, yeah. 알면서도 마음이 자꾸 내게 가. 앞만 빠져버릴까. If you want me I'll tell you I'm sorry if you want me back. I'll tell you stop trying. Yeah, you got me. Vertigo. 얼어붙어 like whoa. 어지러워. I see.